สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาคดีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบุกยึดสนามบินดอนเมืองที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาเก้าเป็นโจทก์ฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำกลุ่มพันธมิตรกับพวกรวมสามสิบสองคนร่วมกันเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นกบฏก่อการร้ายโดยในวันนี้เป็นการนัดฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นกรณีเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว โดยจำเลยทั้ง สามสิบสอง คนได้ร่วมกันโฆษณาชักชวนให้ประชาชนมาร่วมกันชุมนุมใหญ่โดยกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆและปิดล้อมอาคาร วี ไอ พี ท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อกดดันให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นลาออกจากตำแหน่งศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักเพียงพอให้รับฟังได้ว่าจำเลยที่ หนึ่งถึงห้า จำเลยที่ เจ็ดถึงสิบสาม และจำเลยที่ สามสิบเอ็ด การกระทำของจำเลยเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษบทหนักสุดคือความผิดตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พิพากษาให้ลงโทษปรับคนละ สองหมื่น บาทส่วนข้อหาอื่นพยานและหลักฐานของโจทก์ไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้รับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดจึงยกฟ้องส่วนจำเลยที่เหลือศาลได้ยกฟ้องทั้งหมดทั้งนี้พลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำกลุ่มพันธมิตรมีอาการป่วยทำให้ไม่สามารถมารับฟังคำพิพากษาได้ศาลจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังเฉพาะของพลตรีจำลอง